เอาละนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับหลังจากที่นะครับก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสกันมานะครับแล้วก็ข่าวอันน่าหดหู่กันมานะครับกับ อี พี นี้ก็เบาๆสบายๆนะครับก็เกี่ยวกับนะครับนางฟ้าในวงการฟุตบอลเดินสายถ้าเราเอ่ยชื่อมาไม่มีใครที่จะไม่รู้จักอย่างแน่นอนวันนี้เลือกตัวท็อปมาเลยนะครับสามสาวนะครับสามนางฟ้าวงการฟุตบอลเดินสายมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวไปพบกันได้เลยนะครับ อ่ะนะครับมาเริ่มกันที่ลำดับที่สามก็จะบอกว่าชั่วโมงนี้ค่อนข้างที่จะมาแรงเลยทีเดียวสำหรับนะครับนางฟ้าวงการฟุตบอลเดินสายและแพทย์ประจำทีมชื่อนี้ถ้าเอ่ยมาทุกคนก็ต้องอ๋ออย่างแน่นอนนะครับหมอออมนะครับนี่แหละครับสาวสวยนะครับหุ่นดีนะครับเป็นเขาเรียกว่าตอนนี้เป็นที่น่าจับตามองและก็มีหลายๆยักษ์ใหญ่ในวงการฟุตบอลเดินสายตามจีบอยู่นะครับตามจีบไม่ใช่ตามจีบเป็นแฟนนะครับตามจีบเพื่อนะครับอยากได้หมอออมเนี่ยเข้ามานะครับอยู่ในทีมและก็เป็นแพทย์ประจำสโมสรเลยก็ว่าได้นะครับก็ต้องบอกว่าจากนักศึกษาสู่หมอสนามในวงการฟุตบอลเดินสายนะครับก็ต้องบอกว่าในฟุตบอลเดินสายอย่างที่ผมบอกไปนะครับในณชั่วโมงนี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักหมอออมอย่างแน่นอน
You sliding slow like a groove I forgot.
แรกๆเลยนะครับ หมอออมเนี่ยได้เข้าไปฝึกงานกับสโมสรฟุตบอลอาชีพสโมสรหนึ่งนะครับสมุทรสาครใช่ไหมนะครับผมไม่แน่ใจว่าเล่นอยู่ในในโซนไหนนะครับอ่าเพื่อนๆรู้สามารถคอมเมนต์มามาบอกผมได้นะครับขณะที่ตอนนั้นหมอออมยังเรียนอยู่นะครับเรียนอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับน่าจะใกล้ๆจบแล้วล่ะนะครับระหว่างการฝึกงานตอนนั้นอยู่นะครับก็จะบอกว่ามีรุ่นพี่ในทีมเนี่ยเขาเนี่ยได้ถ่ายคลิปและซึ่งคลิปนั้นเองนะครับที่เราบอกว่าเป็นไวรัลเลยนะครับในชั่วข้ามคืนนะครับหลังจากที่ตึกลงใน Facebook เองเนี่ยก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนนะครับโด่งดังเลยนะครับและก็พูดถึงในวงการฟุตบอลเดินสายกันอย่าง มากเลยทีเดียวณขนาดนั้นนะครับหลังจากนั้นเองนะครับก็ได้มีคนมานะครับเรียกว่ามาติดต่อชักชวนให้ทางด้านหมอออมเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นนะครับทีมเขาเรียกว่าทีมแพทย์นะให้กับทีมซึ่งสโมสรแรกซึ่งที่หมอออมเข้าไปอยู่ใน ทีมเดินสายนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในกรุงเทพนี่แหละครับทีมมหานครนะครับซึ่งเป็นทีมแรกนะที่หมอออมเข้าไปอยู่นะครับคือก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยล่ะนะครับเข้าสู่โลกแห่งวงการฟุตบอลเดินสายนะครับและนะครับเริ่มมีคนรู้จักนะครับขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีการเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรับงานฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับมีหลายทีมมีหลายสโมสรเองนะครับที่เขาเรียกว่านะครับให้หมอออมไปนะครับแต่ละอาทิตย์ตอนช่วงนั้นนะบอลมันค่อนข้างที่จะเยอะและก็มีหลายทัวร์นาเมนต์นะครับไปทั่วทั่วทุกภาคทั่วทุกประเทศเลยนะนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะหมอออมเนี่ยนะครับอยู่ ตอนนี้มามาเป็นแพทย์ให้กับทีมแมลงวัน ซึ่งทีมนี้เป็นทีมค่อนข้างที่จะใหม่นะนะครับเป็นทีมที่ค่อนข้างที่ใหม่และก็ค่อนข้างที่จะมีนักเตะที่มีฝีเท้าค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวและที่ผมได้ได้รับ ข่าวมานะครับซึ่งทีมแมลงวันเนี่ยเซ็นสัญญาเลยนะ เซ็นสัญญากับหมอออมเนี่ยเป็นระยะเวลาถึงสามเดือนเลยนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับและมีโอกาสที่จะได้อยู่ยาวกับสโมสรแห่งนี้ด้วยนะครับเอาละนะครับการทำงานล่ะ ทำงานหลักๆเลยของทางด้านหมอออมเองเนี่ยนะครับจะไม่ใช่แค่การนวดรีดเส้นนะครับให้กับทางนักกีฬานะครับในทีมทีมนั้นอย่างเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าแต่รวมไปถึงการดูแลนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเป็นแพทย์สนามในยามแข่งจริงเนี่ยต้องใช้งานได้เลย นะครับซึ่งในฟุตบอลเนี่ยมันมีการปะทะอย่างรุนแรงอยู่แล้วแหละนะครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับทีมไหนที่มีทีมแพทย์ดีๆเนี่ยได้เปรียบอย่างแน่นอนซึ่งหนึ่งในนั้นหมอออมนี่แหละครับ นะครับซึ่งเขาแน่นอนครับจบมาในทางนี้ตอนแรกนะครับที่เราถามหมอออมไปรู้สึกยังไงกับการเข้ามาเป็นทีมแพทย์นะครับ นะครับหมอออมก็ตอบได้ว่าทีแรกเลยเนี่ยนะครับรู้สึกเขินนะครับรู้สึกเขินแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสตาฟนักเตะนะครับมันมันผู้ชายหมดน่ะแล้วก็น้องออมเองก็เป็นเป็นผู้หญิงนะฮะผู้หญิงคนเดียวด้วยนะครับแล้วก็ต้องเข้าไอ้นวดในห้องพักห้องอะไรอ่ะเห็นเขาอาบน้ำถอดเสื้อมันมันเห็นทุกวันน่ะนะฮะแรกๆมันก็เขินนะนะคนนะอย่างว่าแล้วน้องออมก็เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะ ตอนนั้นนะครับก็ น้องออมเองก็ได้กลับมานั่งคิดเฮ้ยกูเนี่ยแม่งมาถูกทางหรือเปล่าวะมันใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะนะครับเพราะผู้หญิงในสายงานนี้ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะส่วนมากนะมีค่อนข้างที่จะน้อยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ที่ผมเจอมานะก็จะประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็ต้องบอกว่าหมอออมเองเนี่ยมันด้วยการคลุกคลีอยู่ด้วยกันแทบทุกวันทุกอาทิตย์เนี่ยเข้าใจงานมากขึ้นแล้วก็เออมันชินนะเส้นทางฟุตบอลเดินสาย ก็มีทั้งความสุขกว่าแรงกดดันต่างๆมากมายนะครับแม้นะครับหมอออมเองจะอยู่ในวงการฟุตบอลเดินสายยังไม่ถึงปีนะนะครับถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ ห้า หก เจ็ด เดือนประมาณนี้นะครับแต่หมอออมเองเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าผ่านผ่าน แต่ละทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นทีมใหญ่ด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านทีม แชมป์สมุทรปราการอย่างทางด้านสุรลินอย่างเงี้ยทีมยักษ์ใหญ่นะสุรลินจากพัทยานะครับรวมไปถึงด้านที่พี่ปืนเวลไนท์นะครับและล่าสุดเนี่ยก็อย่างทางด้านแมลงวันนะครับเป็นอีกหนึ่งยอดทีมที่น่าสนใจเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งแต่ละรายการเนี่ยที่หมอออมเข้าไปอยู่เนี่ยแต่ละทีมนี่เข้ารอบลึกๆด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจมากและนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับรายได้เฉลี่ยของหมอออมแต่ละวันเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะผมขออนุญาตไม่เปิดเผยก็แล้วกันนะครับก็โอเคเลยล่ะนะสำหรับใน ในในยุคนี้ในในในช่วงนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับความภาคภูมิใจนะครับของหมอออมเองก็ต้องบอกว่ามันได้ได้ช่วยนะครับยกระดับทีมให้มีมาตรฐานมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาละนะครับบางทีก็อาจจะมีบ้างนะครับแฟนนักฟุตบอลบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจเฮ้ยนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ หมอออมอาจจะเจอนักฟุตบอลแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ พูดพูดพูดแซวนะครับพูดแซวในการในการ <laughs> ดูแลนะครับเขาเรียกว่าอะไรเตาะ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 นะนะนะกับหน้างานบ้างเป็นธรรมดานะครับสำหรับใครที่รู้จักหมอออมเองก็น่าจะรู้ดีนะครับและนี่คือคนแรกนะครับที่เราหยิบยกมานะครับหมอออมแห่งนะครับทีมแมลงวันนะครับทีมแพทย์ที่ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งน่ารักนะครับยังไงก็ฝากนะครับติดตามน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเจอที่ไหนสามารถทักน้องได้นะครับเอาละผ่านพ้นไปหนึ่งคนนะครับเรียกได้ว่าเป็นสาวสวยนางฟ้าแห่งวงการฟุตบอลเดินสายนะครับน้องออมนะครับ อีกหนึ่งคนที่นะครับกล้องแพนไปแค่ครั้งเดียวดังชั่วข้ามคืนนะครับน้องแว่นนะครับหรือนะครับปามี่นะครับ เส้นทางก่อนเข้าวงการฟุตบอลเดินสายของน้องแว่นนะครับขออนุญาตนะครับเอ่ย ชื่อนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าอาจจะเรียกง่ายแล้วก็คุ้นหูกันมากกว่านะครับน้องแว่นเองนะครับจบนะครับ สาขาการโรงแรมนะครับก่อนที่จะมานะครับสมัครงานกับทางด้านบอสนัท <laughs> นี่นะครับบอสนัทนะครับน้องเชลซีนี่แหละนะครับในตำแหน่งเลขานุการในณขณะนั้นนะครับทำได้หนึ่งปีนะครับน้องแว่นเองก็สามารถนะครับขยับนะครับไปทำเป็นฝ่ายขายแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับทำมาเรื่อยๆรู้ไหมครับปัจจุบันเนี่ยนะครับน้องแว่นอยู่กับทางด้านบอสนัทมานี่โอ้โหเกือบสิบปีแล้วนะนะแปดปีเก้าปีเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหนะถือว่าอยู่กับบอสนัทค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะครับจุดเริ่มต้น ของน้องแว่น น้องแว่นเองเนี่ยเริ่มเข้าไปดูฟุตบอลเดินสายแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะ แบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับเพราะบอสนัทเองในช่วงนั้นเริ่มส่งบอลเดินสาย นะครับเริ่มส่งบอลเดินสายแล้วก็อาจจะมีนะครับภรรยาของทางด้านบอสนัทไปด้วยซึ่งนะครับน้องแว่นเองเนี่ยแหละก็ก็ ไปด้วยอย่างเงี้ยไปไปรับไปดูไปเชียร์ด้วยนะฮะซึ่งส่งในนามน้องเชลซีที่เรารู้จักนะครับเป็นทีมยอดฮิตอันดับหนึ่งในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ก็ว่าได้นะครับเธอไม่ได้มีหน้าที่ในทีมน้องไม่ได้มีหน้าที่ในทีมแต่ไปเชียร์นะครับไปเชียร์นะครับตามตามปกติของของเขาเรียกว่าผู้หญิงที่ชอบฟุตบอลอยู่แล้วนะครับก็ไปกับทางด้านบอสนัทนะครับแล้วก็กับทางด้านภรรยาของทางด้านบอสนัทนี่แหละนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน้องแว่นเนี่ยนะครับเป็นสาวกตัวจริงของทัพปีศาจแดงเลยนะอ่ะนะครับติดตามกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะช่องทางการติดตามของทางด้านน้องแว่นนะครับ แต่นะครับวันนั้นสิ่งที่ทำให้คนข้างสนามรวมถึงไลฟ์สด ได้จดจำน้องแว่นได้ดีก็คือ นะครับก็ต้องบอกว่าเสียงเชียร์ของของน้องเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีพลังเลยนะครับ action ทุกจังหวะนะครับพร้อมแจกกล้วยก็มีนะครับพร้อมให้นะครับเขาเรียกว่าอวยพรให้รวยก็เยอะนะครับสำหรับน้องแว่นนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่านี่แหละคืออรรถรสในการเชียร์ฟุตบอลนะครับค่อนข้างที่จะ น่าน่ารักนะนะถ้าถ้ามองในมุมเรามันน่ารักนะนะครับเอาละนะครับฉายาน้องแว่นนะครับก็ต้องบอกว่าใครเป็นคนตั้งให้ ผมจำได้เลยวันนั้นนะครับไปดูบอลเดินสายนะครับแล้วก็มีกล้องของทางด้านเทิร์นโปนี่แหละนะครับแพนไปข้างสนามนะครับ บางนาน คนนี้เลยนะครับเป็นคนที่ตั้งฉายาให้นะครับปามี่หรือน้องแว่นนี่แหละนะครับก็ต้องบอกว่าไปแข่งที่ไหนว่าผมจำไม่ได้ไปกับบอสนัทนี่แหละนะครับรายการที่ชลบุรีหรือพัทยานะประภาคารอะไรประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับใครจำได้คอมเมนต์มานะครับเออนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแต่ที่จุดที่ทำให้เขารู้จักน้องแว่นจริงๆจังๆผมว่าน่าจะเป็นสนามที่สุพรรณนะ สนามนั้นน่าจะเป็นสนามที่เขา เปิดเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็นี่แหละที่ทำให้คนทั่วประเทศนะครับในวงการฟุตบอลเดินสายรวมไปถึงนะครับผู้ชายเขาเรียกว่าที่ชอบฟุตบอลเนี่ยรู้จักน้องแว่นผมมองได้เลยว่าน่าจะเป็นสนามนี่แหละนะสนามสุพรรณนี่แหละในเกมนัดชิงชนะเลิศนะเอาละนะครับวันนั้นถ้าจำไม่ผิดก็แต่งแต่งแต่งตัวไปปกตินี่แหละนะครับแต่มันในจังหวะไลฟ์สดกล้องแพนมาหาน้องแว่นณจังหวะนั้นนะครับแล้ว จานัทหรือพี่บังนี่แหละแซวว่า ถ้า เอ้ยพักครึ่งหรืออะไรสักอย่างนะเดี๋ยวน้องแว่นจะถอดเสื้อโชว์นะถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะแมตช์นั้นคือโอ้โหขาวนะนะครับขาวมากเลยนะครับเสื้อนะเสื้อเสื้อนะเอาละนะครับก็ต้องประโยคที่ทำให้สนามแตกนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปนะนะครับบางนานนะครับเรียกน้องแว่นนั่นเองนะครับกลายเป็นกระแสโซเชียลนะดังชั่วข้ามคืนทันทีเลยนะครับและนะครับทำให้ผู้ติดตามในยอด Facebook ของทางด้านน้องแว่นเองเนี่ยอู้เพิ่มภายในวันเดียวนี่หลักหมื่นเลยนะโอ้โห ปกติแล้วน้องแว่นเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยนะถ้าใครจะรู้จักน้องแว่นดีนะครับเป็นคนที่แต่งตัวเรียบร้อยน่ารักสมวัยนะครับแต่ภาพจำของทางด้าน เอฟ ซี ในฟุตบอลเดินสายณปัจจุบันนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับปัจจุบันนี้น้องแว่นจะมาในมุมมุมแบบ เซ็กซี่เล็กๆเซ็กซี่เล็กๆนะครับโอ้และทีมงานเรามีรูปเยอะซะด้วยนะครับนะครับขึ้นไม่หมดนะครับขึ้นไม่หมดอย่างแน่นอนนะฮะ <laughs> อ่ะนะครับน้องแว่นเองนะครับเขาเรียกว่ามี character ที่โดดเด่น นะครับมี character ที่เป็นคนที่น่ารักร่าเริงสดใสนะครับยิ้มเก่งนะครับแล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่ถือตัวนะครับสังเกตดูน้องแว่นเนี่ยนะครับไปเจอสนามไหนเนี่ยจะจะจะไม่มีถือตัวถือถือตัวนะนะครับจะพูดคุยยิ้มเป็นกันเองมากนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวฮอตนะครับในวงการฟุตบอลเดินสายที่เราจะขาดไม่ได้นะครับเอาละนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้น้องแว่นนะครับกระซิบมาข้างๆหูผมว่าตอนนี้ ปามี่โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจ้าหนุ่มๆนะครับเอาละนะครับนี่แหละฮะโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจ้าหนุ่มๆนะครับสามารถติดตามนะครับความน่ารักสดใสของน้องแว่นได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ช่องทางการติดตามก็แล้วกัน เอาละครับตอนนี้เดินทางมาถึง top one นะครับจากการโหวตนะครับ ผู้ชายทั่วประเทศไทยในวงการฟุตบอลเดินสายรวมถึงฟุตบอลนะครับในประเทศไทยนี่คือโพลนะครับเปิดมา แปดสิบแปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโหวตให้คนนี้เป็นนางฟ้าในวงการฟุตบอลเดินสาย ในบ้านเราครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับผมเองก็ต้องยกใจให้คนนี้ครับเจเล็กแห่ง พี เจ วี ครับ โอ้โหน่าจะตรงใจอ่าเหล่านะครับอ่าเขาเรียกว่าเพย์บอยแล้วก็ผู้ชายในวงการฟุตบอลเดินสายน่าจะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องบอกว่าเจ๊เล็กเองเนี่ย อือหือใครจะไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้นะครับในนามวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยนะเส้นทางของเจ๊เล็กเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไง ก็ต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปนะครับจริงๆผมว่าจะจะทำอของหมอแนทด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วช่วงช่วงหลังหมอแนทแกติดภารกิจนะครับด้วย ภารกิจที่ค่อนข้างที่จะรัดตัวจะไม่สามารถมามาสนามได้นะครับอ่ะนะครับเป็นการชักชวนของน้องอ่าอ่าหมอแนทผมจะไปน้องแนทตลอดเลย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะอ่ะของหมอแนทนะไม่ใช่น้องแนทนะให้ลองเข้ามาคุกคีในวงการฟุตบอลเดินสายในปัจจุบันนั้นก่อนหน้านี้เจเล็กเองเนี่ยนะครับมีประสบการณ์นวดนะครับ อ่า import จากนอกนะครับเจเล็กเนี่ยมีประสบการณ์นวดอยู่เกาหลีหลายปีนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ในการจับเส้นรีดเส้นเลยนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าโอ้โหณณณตอนนั้นเนี่ยผมยกให้เจเล็กเลยนะนะครับอืมพอเข้ามานะครับให้มารับหน้าที่นะครับดูแลนักกีฬานะนวดกระตุ้นก่อนแข่งหลังแข่งนะครับก็ต้องบอกว่าเจเล็กทำได้ดีมากๆสโมสรแรกใครจำได้ครับ ว่าเจเล็กเนี่ยนะครับเจเล็กของเราเนี่ยไปอยู่กับสโมสรไหน นะครับสโมสรแรกของเจเล็กที่นะครับเปิดประตูเข้าสู่ในวงการบอลสายก็คือน้องเชลซีของบอสนัทนี่แหละครับนี่คือทีมแรกนะครับที่เจเล็กเข้าไปเป็นเขาเรียกว่าแพทย์สนามนะครับแพทย์ประจำทีมให้กับทางด้านน้องเชลซีและไม่น่าเชื่อครับก็ต้องบอกว่างานแรกของชีวิต ก็สามารถพาน้องเชลซีคว้าแชมป์ได้ นี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าแต่ก่อนเนี่ยน้องเชลซีชิงชิงชิงได้รองแชมป์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเจเล็กไปเนี่ยถือว่าเป็นการพลิกเลยนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์มานะไม่ได้รองแชมป์มาก็สามารถคว้าแชมป์ได้เลยนะครับต่อเขาเรียกว่าที่อะไรวะรายการละสามสมัยติดนะนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับก็ถ้าถ้าผมจำผิดต้องขออภัยบอสนัทไว้ด้วยนะครับจากนั้นเองนะครับหมอเล็กเนี่ยก็โดนทางด้านยอดทีมจากตะวันออกนะครับอย่างทางด้าน พี เจ วี ดึงตัวเข้าไปเลยครับ อ่าดึงตัวจากน้องเชลซีเนี่ยให้ไปอยู่กับทางด้าน พี เจ วี ไปอยู่กับ พี เจ วี เนี่ยก็ทำผลงานให้กับทีมได้ดีนะครับนักเตะดีนะครับสตาฟโค้ชดีนะครับอ่าเขาเรียกว่าทีมแพทย์ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วก็สามารถทำให้ทางด้าน พี เจ วี คว้าแชมป์ได้อีกนะครับโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นกระแสเป็นดาวเด่นในช่วงนั้นเลยนะครับสำหรับเจเล็กของเรานะครับ สำหรับเจเล็กเองนะครับช่วงแรกเนี่ยนะครับเจเล็กอ่าก็กล่าวว่านะครับก็ต้องบอกว่ากลัวนะครับกลัวนักกีฬาไม่ชอบก็ก็เราเป็นแบบนี้กลัวนักกีฬาเขาจะแอนตี้เขาจะไม่ชอบเขาจะไม่ให้จับนะนะครับผู้ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านเจเล็กมานะครับแต่ผลทางด้านกลับกัน กับตรงกันข้ามนะครับนักฟุตบอลชอบทุกคนชอบเจ้าของทีมชอบหลายๆคนชื่นชอบชอบเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเจเล็กเอง เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีใครที่รู้จักนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับได้รู้จักได้พูดคุยค่อนข้างที่จะอาจจะไม่เยอะนะมี สองสาม ไฟท์ที่เจอกันเนี่ยผมก็น่าจะหัวปักไปเหมือนกันนะครับไม่รู้คุยกันอะไรก็หนักเหมือนกันนะครับเป็นคนที่เขาเรียกว่า ยิ้มแย้มอัธยาศัยดีคุยได้ทุกเรื่องนะครับคุยได้ทุกเรื่องยิ่งถ้าได้เติมเข้าไปสักสามป๋องนี่โอ้โห ผมนี่คุยไม่ทันเลยนะครับคุยไม่ทันเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าคุยได้ทุกคนอ่ะคุยได้ทุกเรื่องนะครับ มันหลังจากที่เราเครียดๆมามาเจอเจเล็กเนี่ยมันมันมันรู้สึกดีนะผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจเล็กเวลาไปที่สนามไหนสนามไหนจังหวัดไหนภาคไหนมีแต่คนชอบนะครับก็เพราะแกเป็นคนอย่างเงี้ยอัธยาศัยดียิ้มแย้มร่าเริงสดใสนะครับยิ่งถ้าบอลจบแล้วนะอย่าให้แกเติมน้ำเก๊กฮวยก็แล้วกันนะครับเติมไม่หยุดเติมไม่พักนะฮะผมเองเนี่ยยอมมาแล้วนะครับที่ถ้าจำไม่ผิดที่พัทยาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีที่อุบลเงินล้านอีกครั้งหนึ่งผมหายตัวเลยนะครับยอมเลยนะสำหรับทางเจเล็กเดี๋ยวมีโอกาสนะครับได้พูดคุยกันอีกอย่างแน่นอนนะครับพออ่ะย้อนกลับมานะครับพอแกดังดังขึ้นเรื่อยๆนะนะครับก็ต้องบอกว่า ทีมที่เข้ามาสนใจเนี่ย ให้ให้ไปช่วยค่อนข้างที่เยอะไม่ว่าจะเป็นทางด้านมาดามเนสเองก็เคยดึงทางด้าน เจเล็กเข้าไปช่วยนะครับแม่น้ำหนึ่งรวมไปถึงด้านยักษ์ใหญ่อย่างทางด้านประภาคารเจเล็กก็เคยไปให้ไปเป็นทีมแพทย์มาแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีหลายทีมนะที่ผมไม่ได้เอ่ยนะครับมีเยอะมากนะครับ เพราะอะไรถึงดึงเจเล็กไปก็ต้องบอกว่าที่เราเห็นหลักๆทำงานแกจริงจังมากความทุ่มเทเต็มร้อยนะทำงานเต็มที่นะครับจริงจังมากนะครับแล้วก็ผมเนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้ไปดูอย่างอย่างใกล้ชิดเลยผมบอกได้เลยว่านักกีฬาเจ็บจืดๆเดี๋ยวมานะครับ ไม่ใช่แค่ทักษะในการการการรักษานะผมบอกได้เลยว่าโอ้โหนะเป็นอีกหนึ่งอาจจะไม่ได้จบแพทย์โดยตรงแต่ด้วยการที่เราอยู่ในวงการนี้นะครับการรู้จักเส้นรู้จักการนวดเนี่ยโอ้ต้องยอมรับแกเลยนะครับชื่นชอบชื่นชอบนะครับสำหรับท่าน นางฟ้าวงการฟุตบอลเดินสายอันดับหนึ่งนะครับและนะครับผมได้มีโอกาสถามทางด้านเจเล็ก นะครับว่า ในวงการฟุตบอลเดินสายในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับชอบใครมากที่สุดชื่นชอบใครมากที่สุด เจเล็กปลื้มที่สุดในวงการฟุตบอลเดินสายนะคือเจ้าออฟครับ ออฟเสือโหยจากสโมสรนะครับ ทอเจริญทรัพย์ <laughs> อ่านี่แหละครับนี่แหละครับคือขวัญใจเจเล็กในฟุตบอลอ่าในวงการฟุตบอลเดินสายนะครับอืมนะครับก็ต้องบอกว่าเอาจากอ่าคุ้นชินกับทางด้านอาจจะมีบางนานนะครับพี่ดี้เคยแซวนะครับว่าไอ้ออฟเนี่ยเด็กเจเล็กเจเล็กเนี่ยในในทุกสนามที่ไปนะครับเอาเราอาจจะคุ้นหูในคำนี้แต่ทั้งหมดนะครับผมก็มองว่าเป็นเป็นสีสันของฟุตบอลนะ นะครับเป็นสีสันของฟุตบอลเป็นความน่ารักที่ทำให้เรามีรอยยิ้มในในสนามนะครับที่มีเจเล็กไปร่วมสนุกด้วยนะครับแล้วก็ก็ต้องบอกว่าตอนนี้บทบาทของทางด้านเจเล็กเนี่ยเปลี่ยนไปละ นะครับปัจจุบันนี้นะฮะไปดูแลทีมแพทย์ให้กับยักษ์ใหญ่เจ้าบุญทุ่มทางภาคตะวันออกในลีกสามตอนนี้อย่างทางด้านทีมบูรพายูไนเต็ดซึ่งตอนนี้เป็นจ่าฝูงมีโอกาสสูงมากครับที่บูรพาเนี่ยจะ เข้าไปเล่นในไทยลีกสอง นะครับซึ่งหมอแนทเองตอนนี้ไปอยู่ในทีมบูรพาแล้วด้วยนะครับ เราอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นทางด้านเจเล็กนะครับมาอยู่กับทีมสโมสรละนะครับเนื่องจากนะครับภาระหน้าที่มันก็ต้องไปดูแลสำหรับทีมที่มันโตขึ้นไปนะครับยินดีด้วยนะสำหรับเจเล็กของเรานะครับอันดับที่หนึ่งนะครับผมยกให้ทางด้านเจเล็กนะครับ <laughs> นะครับอันดับที่สองก็เป็นทางด้านน้องแว่นนะครับและก็ตามกันมาติดๆอย่างทางด้านหมอออมนะครับนี่คือความน่ารักสดใสใน อี พี นี้ที่กัปตันแป๊ะและทีมงานทาง เก้าสิบนาทีนำมาฝากนะครับตรงใจกันบ้างไหมครับนะครับพูดคุยนะครับคอมเมนต์มานะครับมาพูดคุยกันได้นะครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี อีกหนึ่งเรียกเสียง เรียกรอยยิ้มให้กับทางด้าน เอฟ ซี ทาง เก้าสิบ นาที และก็ เอฟ ซี กัปตันแป๊ะไม่มากก็น้อยนะครับ อี พี หน้าจะเป็นข่าวอะไร อี พี ไหนนะครับสามารถติดตามได้ทาง เก้าสิบ นาทีของเรานะครับ อี พี นี้เวลาหมดหมดเวลาครับเจอกันใหม่ อี พี หน้ากัปตันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ